สวัสดีจ้าพี่เพียงน้องพ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้ามื้อนี้เจี๊ยบก็ สิไปหาพี่บุ๋มเนาะจ้าตอนนี้ก็อยู่สถานีรถไฟไกลบ้านเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยืนถ่ารถไฟเนาะจ้ามาบ่ทันพี่น้องเมื่อกี้รถไฟไปก่อนแล้วเนาะจ้าตอนนี้ก็ ยืนถ่าประมาณ8 นาทีเนาะจ้าเดี๋ยวเจี๊ยบสิถ่ายเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลือประมาณ6 นาที6 นาทีรถไฟสิมาเนาะจ้ะ พี่น้องตอนนี้เจี๊ยบก็ได้นั่งในรถไฟแล้วเนาะจ้ะ ได้ขึ้นแล้วเพราะว่ารถไฟมาช้าหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ก็สินั่งไปหาพี่บุ๋มแล้วก็ส่งข้อความหาพี่บุ๋มแล้วเนาะจ้ะว่าให้เลาออกมา มื้อนี้ก็ บ่ค่อยมีคนแล้วจ้ะ คนบ่ค่อยหลายเท่าใด ตอนนี้ถึงสถานีสนามบินแล้วจ้ะคนก็เยอะมาก ตอนนี้เราจะไปลีเดอร์นะคะ คนไหนเนาะเกิดใหม่ ข้ามรางรถไฟไปแม่นบ่ย้ายแม่นเนาะ
นี่แหละรถไฟ
ไม่พี่แอน
เดี๋ยวบนซ้ายมือมันสิมีลิเดิล
พอเบิ่งซ้ายมือ เหมือนมีลีเดอร์อะไรสักอย่างเลย เราต้องข้ามนี่ก่อน ข้ามไปแล้วซ้ายมืองี้ไหม
ห้างมันขึ้นมาเยอะมากเลย
แม่น อันนี้แหละที่เราว่ามันสร้างใหม่ แม่นบ่ ตอนนั้นเรายังมา
นี่ลิเดิลไปทาง
เออ
ข้ามเดียวกันเลี้ยวซ้าย
แม่น ยังไงอยู่ อันนี้หิมะตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันก็มื่นที่ฉัน
เดี๋ยวระวังเลยยาย แล้วเราก็ไปทางนี้ใช่ไหม
อืม
เลี้ยวซ้าย ยายบุ๋มเขาก็ย่างลัดลงมาทางนั้นเนาะ เขาใกล้กว่าเรา นี่เดี๋ยวไปทางนี้เลยยาย
แต่คอนเราก็อยู่ไกลๆบุ้มนั่นแหละ
ตอนนี้เราจะถึงลีโดแล้วนะจ๊ะ เราจะไปซื้ออะไรคะคุณบุ๋ม ยาย
ย่านมาที่แรกว่าสิมาตั้งแต่10 11โมงอยู่ ย่านมาซื้อดื่มแต่เว็นแล้วเขาสิแนมหน้า
<laughs> เขาจะบอกว่ามันมีแต่หัวเว้น
เออ
ไหน
นี่กินลำแต่หัวเว็น
เข้าทางไหน
เขานี่
เข้าทางนี้ยาย
อ๋อนี่ทางออกบ่
ทางเขาบอกมันว่า
ยายแอนคิดกูขวดแล้วคนที่สองทางนี้คือกันเหรอ เจี๊ยบขออนุญาตพากย์เสียงด้วยจ้าพี่น้องเพราะว่า ย่านติดลิขสิทธิ์เสียงเพลงเสียงหยังเนาะจ้า ตอนนี้หมู่เจี๊ยบก็พากันหาผักที่จะกินกับส้มตำเนาะจ้ะ เพราะว่าร้านไทยตอนนี้ก็คือผักยังบ่ลงพี่น้องก็เลยได้มาห้างของฝรั่งเนาะจ้ะก็สิมีพวกบวบพวกผักกาดมะเขือเทศแตงกวา คือแบบ พื้นฐานบ้านเขาเลยพี่น้อง อันนี้ก็พี่แอนเราหาซื้อส้มนะจ๊ะส้มเขียวหวานนะไปกิน ส้มเขียวหวานนะไปกินเวลาแบบ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็สิกินต่อนะจ๊ะ อันนี้มื้อเจี๊ยบก็ย่างเรื่อยๆย่างสำรวจย่าง survey นะจ๊ะเพราะว่าเจี๊ยบก็เพิ่งมาเทื่อแรก ห้างใกล้บ้านผมนี่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง ใหญ่มาก ใหญ่กว่าบ้านทางบ้านเจี๊ยบเนาะจ้ะอันนี้ก็ พากันเบิ่งขนมพี่แอนเราสิเอาบ่จั่งซี้ ก็พากันย่างเบิ่งแล้วก็ได้โอกาสถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้า อันนี้ก็ผู้โซนของใช้ไฟฟ้าแน่ของพวกหม้อมงหม้อกระทะนะจ๊ะ อันนี้เครื่องดื่ม เพราะว่าที่จริงที่สิมาซื้อนี่ก็คือ เนื้อหมูหลักๆเลยพี่น้องเนื้อหมูนะจ๊ะเอาไปซอยกับ จั่งใดล่ะเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็สิได้ในได้ของในตะกร้าในตะแกรงรถ ก็สิย่างเรื่อยๆนะจ๊ะย่างถ่ายพี่น้องได้รับชมนำกัน โดนๆสิได้นัดมาพ้อกัน สามสาว <laughs> ตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงปัจจุบันเนาะจ๊ะก็ยังเป็น หมู่กัน ก็ยังหาเวลาว่างๆมาเจอกัน ยายบุ๋มเราก็ย่าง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  อันนี้ก็สิได้เนื้อหมูแหละพี่น้อง ได้เนื้อหมูแล้ว ตอนนี้ก็สิไปหาขนมจีนเนาะจ้ะ ขนมจีนแห้งแต่ก่อนห้างนี้บ่มีดอกบัดนี้ เขาเรียกอะไรเอเชียเริ่มมาอยู่หลายเนาะจ้ะ แล้วก็ สะดวกสบายในการหาซื้อพี่น้องเขาก็เอามาขายเด้ๆพี่บุ๋มเรากำลังจับ เห็นไหม ห่อละ 2.59 ห่อละ2 ยูโรกว่าเนาะจ้ะ มันก็พอแก้ขัดแก้หยังเฮาได้ เพราะว่าร้านไทยก็ยังบ่ได้ ร้านไทยน่ะก็คือผักสดยังบ่ลงนะจ๊ะ ก็สิมาหาซื้อจั่งซี้ไว้ก่อน อันนี้เพิ่นกำลังยืนเถียงกับแม่ยายแอนอยู่ไอ้เรื่อง <laughs> ขนมจีนถุงสีนะจ๊ะสีน้ำตาลสีแดงเพิ่นว่า อันนี้ก็ได้ของหลายเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ออกมาจากห้างเรียบร้อยนี่ได้พากันถือของย่างแล้วก็สิย่างลัดไปหลังเขา หลังเขาบ้านยายบุ๋มเนาะจ้ะอันนี้ก็ย่างเรื่อยๆย่างไปนั่งหนาวไปนำพี่น้อง หิมะก็เริ่มตก เห็นดิ ย่างไปก็เว้าสารทิพย์ทุกดิบกันเลย นี่อันนี้ก็สิข้ามถนน ข้ามถนนไปอีกฟากหนึ่งนะจ๊ะ นี่พี่บุ๋มเราก็สาธยายของเราไปแล้ว ว่าบนนี้มีตึกปลูกใหม่สร้างใหม่แน่ ไปบนนั้นไปบนนี้แล้วก็เว้าไปแล้ว เจ๊ก็ไปแอนก็ย่างตามหลังโตยโตย คนใดเจ็บก็ถ่ายเบิ่งตอนแรกเจ็บนึกว่าสิไปทางตรงนั้นบ่แม่นพี่ว่าบ่แม่นเขามาทางนี้เขามาทางนี้ต้องย่างอีกทางหนึ่งเพิ่นว่า ตอนนี้เจ็บก็ถือของหนักหนักบัดนี้ <laughs> วันนี้ก็ลัดขึ้นมาบนเขาเลยพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่นพาไปผิดทาง เพิ่นหันมาบอกเทื่อนึงเอ้ยพาตัวมาผิดต้องย่างไปอีกทางหนึ่ง เจี๊ยบก็แปลงโอ้ยตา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 ยถือของกันหนักแล้วพี่น้อง เจี๊ยบว่าจังใดบ่แม่ใหญ่บุ๋มถ้าเจ้าพาข่อยไปผิดอีกทางหนึ่งหลงทางอีกนะบัดนี้ข่อยสิบ่ย่างอะไรข่อยสิสไลด์ลงแล้วบัดนี้ <laughs> พี่น้องจินตนาการทางบนเขาเนาะมันเป็นแบบว่าขึ้นแล้วก็ลงสีสโลมแล้วจ้ะมันจะเป็นทางชันจังซี่นะแล้ววันนี้เจี๊ยบก็ใส่ผ้าใบมา <laughs> เจี๊ยบบอกอีโบมา นี่นี่มานี่นี่พาผิดทางแล้วบัดนี้ <laughs> เจี๊ยบก็ไปเอ็นน้ำหนากันแล้ว <laughs> รอบที่สองแล้วเลยรอบที่สองแล้ว ไอ้ทางตรงนี้แหละที่มันเป็นทางสไลด์ลงเจี๊ยบเลยบอกว่านี่บุ๋มมวนนี่แหละก็สิสไลด์ลงแล้วแต่เจ้าพาไปผิดอีกเทื่อหนึ่งเทื่อที่สาม <laughs> โอ้ยตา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 ยจังซี่เลยพี่น้องเวลาไปกันสามคนนะจ๊ะบ่โทษสิหัวเราะบ้าบ้าบอๆนำกัน โอ้ยสองคนนี้เขาก็พากันเรียนอมติแล้วจ้ะก็คือถ้าภาษาบ้านเฮาก็คือสายอาชีพเขาพากันได้เรียนแล้ว ก็คือเหลือแต่เจี๊ยบ เจี๊ยบก็คือยังคาลูกเนาะจ้ะ ถ้าว่าได้เรียนก็คือสิพ้อกันสามคนคือเก่าสามสาว อันนี้ก็คือย่างมาถึกทางแล้วบัดนี้ <laughs> พี่แอนเราก็คงสิหนักคือกันแหละ ตายตายฝากไปนำข่อยก็อยากสิหัวไปนำโอเคพี่น้องคลิปนี้เจี๊ยบก็ไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเนาะพี่น้องเจี๊ยบก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่าต่อให้หิมะตกหรือฝนตกจั่งใดก็เฮาก็ยังนัดเจอหมู่ได้เนาะจ้ะมันบ่เป็นอุปสรรคในการมาเจอกันพี่น้อง เจี๊ยบก็นั่งรถไฟมาหาเราพี่แอนแล้วแฟนเราก็มาส่งเนาะโอเค ไปแล้วเด้อจ้า พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายๆตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วแล้วบ้านแล้วแล้วนี่ตรงนี้ก็โรงเรียนนะจ๊ะเลี้ยวขวานี่ก็ฮอดแล้ว ไปแล้วจ้า